เจ้าหุบปาก ซูเจิ้นตะโกนต่อว่าซูเจียวในขณะที่ประคองร่างของพี่เลี้ยงเอาไว้ในอ้อมอกหากฉีกชิ้นเนื้อของซูเจียวได้นางจะทำโดยไม่ไตร่ตรองแม้แต่น้อย เสด็จพ่อบันทึกฉบับนั้นพี่ลี่เสียนไม่ได้เป็นคนยื่นให้ข้าหากแต่มันตกอยู่เพียงเพราะพลังเวทที่ผลึกมันไว้เสื่อมเท่านั้นหาใช่อย่างที่พี่ซูเจียวกล่าวหาแม้แต่น้อย ท่านพ่ออย่าเชื่อลมปากนางข้าเห็นกับตาว่าลี่เสียนยื่นบันทึกนั้นให้นางอ่านเพียงเพราะตามใจที่นางอยากรู้อยากเห็น ซูเจิ้นร้องไห้ส่ายศีรษะไปมาเป็นการปฏิเสธในเวลานี้คำพูดของซูเจียวมีน้ำหนักมากยิ่งนางพูดมากเท่าไหร่ใส่ความมากเท่าไหร่พระราชาก็เชื่อคำของนางมากขึ้นเท่านั้น ลี่เสียนเจ้าตอบข้ามาซูเจิ้นได้อ่านบันทึกฉบับนั้นแล้วหรือไม่พระราชาเดินเข้าไปใกล้แล้วกดเสียงต่ำเป็นการกดดันให้นางพูดความจริงลี่เสียนรู้ชะตาชีวิตตัวเองในวินาทีนั้นก่อนเลื่อนสายตามองตรงมาอย่างราชธิดาซูเจิ้นที่นางรักดังดวงใจมือบางค่อยๆยกขึ้นลูบใบหน้านวลเป็นครั้งสุดท้ายด้วยความเจ็บปวด ดูแลตัวเองด้วยนะเพคะไม่มีลี่เสียนแล้วอย่าทรงดื้อจนลืมทานอาหารเหมือนที่ผ่านมาลี่เสียนรวบรวมกำลังทั้งหมดเพื่อฝากฝังคำพูดสุดท้ายให้กับราชธิดาอันเป็นที่รัก ไม่ทำไมพี่ลี่เสียนชอบพูดแบบนี้ข้าไม่ชอบให้ท่านพูดแบบนี้ลี่เสียนทำให้ซูเจิ้นควบคุมตัวเองไม่ได้ก่อนหันไปหาพระราชบิดาแล้วใช้ไม้ตายครั้งสุดท้าย หากท่านพ่อจะทำร้ายนางก็ข้ามศพข้าไปสิ้นเสียงของซูเจิ้นพระราชาใช้พลังเวทปัดตัวนางออกแล้วใช้พลังเวทอัดไปที่ตัวของลี่เซียนทันทีหลังจากทุกอย่างจบสิ้นมีเพียงความสงบและร่างอันไร้วิญญาณของลี่เซียนที่นอนแน่นิ่งอยู่ พี่ลี่เซียนเสียงกรีดร้องของราชธิดาดังก้องกังวานออกไปไกลแสดงถึงความเจ็บปวดจากการสูญเสียครั้งนี้ซูเจิ้นหันไปคว้าดาบจากทหารองครักษ์แล้วมาทาบวางไว้ที่คอของตัวเองใบหน้าหวานเต็มไปด้วยคราบน้ำตาแห่งความสูญเสียมองตรงมายังทั้งสามด้วยความคับแค้นใจเหลือขนานับ พวกท่านรู้ว่าที่ข้ามีลมหายใจอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้มาจากนางแล้วพรากนางจากข้าไปทำไมใช่ บันทึกฉบับนั้นข้าเป็นคนอ่านและตอนนี้ก็จำมันได้อย่างขึ้นใจเช่นนั้นข้าก็ไม่สมควรมีชีวิตอยู่เช่นนาง ซูเจิ้นพระราชมารดากล่าวห้ามในขณะที่พระราชาใช้พลังเวทดึงดาบออกจากมือของซูเจิ้นกระเด็นออกไปไกลโดยที่คมดาบยังไม่ทันได้ดื่มเลือด ซูเจิ้นเห็นดังนั้นได้แต่หัวเราะในลำคอ พวกท่านจะให้ข้าอยู่ได้อย่างไรอยู่เพื่ออะไรเฉกเช่นทุกวันข้ามีนางอยู่ข้างกายไม่ว่ายามหลับหรือยามตื่นนางตามรับใช้อยู่เคียงข้างมิเคยห่างเพราะทุกคนล้วนมีเวลาให้เพียงแค่พี่ซูเจียวคนเดียวข้ายังจำได้มิเคยลืมเมื่อยามเด็กข้าหิวนมมากเดินไปหาท่านแม่คำพูดหนึ่งคือท่านไล่ข้ากลับไปหาพี่ลี่เสียนแม้ยามข้าป่วยข้าเดินไปหาท่านพ่อคำพูดหนึ่งคือไล่ข้ากลับไปหาพี่ลี่เสียนไม่ว่ายามเด็กหรือยามนี้พวกท่านไม่รู้จริงๆเช่นนั้นหรือว่าข้ามีลมหายใจอยู่ได้เพราะนางร่างบางพูดระบายความอัดอั้น พร้อมกับน้ำตาไหลอาบสองแก้มคล้ายคนเสียสติดวงตาเลื่อนลอยไม่มีจุดหมายทำให้พระราชมารดารู้สึกสำนึกค่อยๆก้าวเท้าเข้ามาหาลูกสาว ท่านหยุดอยู่ตรงนั้นเสียงตวาดอันขาดสติของซูเจิ้นดังแผดขึ้นอย่างเจ็บปวด วันนี้เป็นวันแรกที่ท่านแม่ก้าวเท้ามาหาข้าข้าควรดีใจหรือไม่นางหัวเราะทั้งน้ำตาหัวใจแตกสลายแล้วยากหาสิ่งใดเยียวยา มันยังทันอยู่หรือไม่ทำไมข้าไม่ดีใจเลยล่ะ นางพูดจบจึงหันหน้าเดินเข้าไปประคองร่างอันไร้วิญญาณของลี่เสียนด้วยความรักแล้วหันตัวเดินออกจากวังในคืนนั้นโดยหอบความเจ็บปวดมาพร้อมกับร่างของลี่เสียน นางเดินร้องเพลงกล่อมเช่นเดียวกับที่ลี่เสียนเคยทำเสียงหวานดังลอดฝ่าความมืดมิดไปตามทางอย่างไร้จุดหมายเสียงร้องเพลงผสมกับเสียงร้องไห้สลับกันไปจนเกือบสว่างร่างอันอ่อนล้าของราชธิดาเริ่มหมดแรงค่อยๆล้มพับลงใกล้ต้นไม้ใหญ่ริมแม่น้ำ ท่านพี่จะปล่อยลูกไปเช่นนั้นจริงๆเหรอเพคะซูลี่เดินวนอยู่ในตำหนักด้วยความเป็นห่วง ปล่อยนางไปลูกไม่รักดีไม่เอาไหนสักอย่างเจ้าจงตัดใจเสียพระราชาพูดพลางตรวจงานราชการโดยไม่รู้สึกสถานกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ท่านพ่อข้ามาแล้วเพคะซูเจียวเปิดประตูเข้ามาพร้อมกับขลุ่ยในมือและหนังสืออีกหนึ่งหอบใหญ่ คนที่เจ้าควรใส่ใจยืนอยู่ตรงนี้เหตุใดยังนึกถึงนางผู้ไม่เอาไหนอีกพระราชากล่าวทิ้งท้ายให้ชายาทราบพลางวางมือจากงานราชการแล้วลุกขึ้นเดินไปหาซูเจียวลูกสาวคนโปรด ดีมากลูกพ่อจะพาเจ้าไปฝึกดนตรีทั้งสองพากันเดินลับหายไปนอกตำหนักโดยไม่พูดถึงซูเจิ้นแม้แต่น้อย นางหาได้มีความสำคัญกับแคว้นจ้านหลิวไม่มีเพียงความรู้สึกของราชมารดาเท่านั้นที่พอมีความหมายอยู่บ้าง เสียงสายลมกระทบสายน้ำและแสงอ่อนจากริมขอบฟ้าเริ่มปรากฏซูเจิ้นลืมตาตื่นจากความอ่อนล้าสายตากลมเลื่อนมองร่างอันไร้วิญญาณของลี่เสียนที่นอนอยู่ด้านข้างมือบางเอื้อมไปเช็ดขอบปากที่ยังคงมีเลือดซึมออกมาเป็นภาพแห่งความเจ็บปวดและมันไม่ใช่ความฝัน พี่ลี่เสียนหนาวไหมรอข้าหน่อยนะว่าแล้วร่างบางจึงออกเดินหากิ่งไม้ขนาดใหญ่ที่พอใช้เป็นเครื่องมือขุดดินได้ นางเดินหาอยู่นานจึงเจอชิ้นที่เหมาะมือและลงมือขุดไปได้เพียงสองครั้งน้ำตาแห่งความเจ็บปวดก็หลั่งไหลออกมา พี่ลี่เสียนที่ตรงนี้ท่านชอบไหมอยู่ใต้ต้นไม้จะไม่ร้อนมีสายน้ำให้ท่านได้เฝ้ามองถ้าเหงาก็มีนกมีสัตว์ตัวน้อยเป็นเพื่อนพี่ลี่เสียนว่าดีหรือไม่ซูเจิ้นพูดกับร่างอันไร้วิญญาณพร้อมเร่งใช้แรงขุดดินออกมากองใหญ่พอที่จะใส่ร่างของพี่เลี้ยงลงไปได้ พี่ลี่เสียนข้าไม่มีพลังเวทที่จะเสกให้บ้านสุดท้ายของท่านสวยงามได้แต่ข้าอยากให้พี่ลี่เสียนรู้ไว้ว่านับจากนี้ไปข้าจะเป็นเด็กดีไม่เกเรเอาแต่ใจอีกหลับให้สบายแล้วเฝ้ามองดูข้าเติบโตในภายหน้าข้าจะทำให้พี่ลี่เสียนภูมิใจในตัวข้าหลังจากบอกลาเป็นครั้งสุดท้ายมือน้อยๆค่อยๆโกยดินกลบร่างของลี่เสียนจนเสร็จ นางนั่งหมดแรงมองหลุมนั้นอยู่นานหลายชั่วยามแล้วตัดใจเดินทางต่ออย่างไร้จุดหมายราชธิดาแห่งแคว้นจ้านหลิวที่ยิ่งใหญ่ปกครองราษฎรนับหมื่นซึ่งส่วนใหญ่ดำเนินชีวิตกันอย่างเรียบง่ายหญิงสาวตัวเล็กใบหน้าซีดเซียวในชุดสีฟ้าครามผิวขาวผุดผ่องยังคงมุ่งตรงไปเรื่อยๆหลายชั่วยามมิได้หยุดหย่อน นางหอบเอาความเจ็บปวดหวังหลีกหนีไปให้ไกลสุดล่าฟ้าเขียว ท้ายที่สุดแล้วการได้ออกมาสู่โลกกว้างจะมีความหมายอะไรในเมื่อขาดพี่ลี่เซียน นางหยุดเดินแล้วหันมองธารน้ำที่กำลังไหลเป็นสายครู่หนึ่งความจำในบันทึกโบราณที่กล่าวว่าแคว้นทั้งสี่ถูกแบ่งด้วยแม่น้ำแต่ละสายขั้นกลางก็ผุดเข้ามาในสมองพร้อมกับดวงตาเล็กฉายแววประกายผุดผ่อง หากเดินตามลำธารไปอาจจะพบกับแม่น้ำแล้วพาข้าออกจากแคว้นนี้ได้เมื่อนึกได้ดังนั้นซูเจิ้นเดินตรงไปยังลำธารแล้วมองตามสายน้ำไปจนสุดความหวังอันน้อยนิดเริ่มเห็นทางสว่างทว่าอุปสรรคจากความหิวโหยกำลังเข้าเล่นงานอย่างหนักสองมือน้อยลูบบนท้องตัวเองอย่างท้อใจก่อนวักน้ำจากลำธารมาดื่มประทังชีวิต เก่งมากลูกพ่อพระราชาปรบมือพลางยกน้ำชาขึ้นดื่มอย่างพอใจหลังจากซูเจียวเป่าขลุ่ยในบทเพลงที่เขาสอนเพียงครั้งเดียวเสียงอันไพเราะจากขลุ่ยไม้เนื้อดีดังก้องกังวานหวานละมุนแสดงถึงความสามารถพิเศษที่หาใครเทียบยากกระทั่งจังหวะและท่วงท่าอันอ่อนช้อยก็ดูงดงามน่าจดจำข้าไม่เคยคิดว่าจะมีลูกสาวที่งดงามและชาญฉลาดเช่นเจ้ามาก่อนเพลงเหมยหลี่เป็นเพลงที่สืบทอดกันมายาวนานย้อนกลับไปหลายแสนปีบรรพบุรุษของเราได้แต่งขึ้น เพื่อให้เป็นเพลงประจำราชวงศ์ในขณะที่ข้าอายุเท่าเจ้ายังต้องใช้เวลาฝึกฝนยาวนานกว่าจะถ่ายทอดออกมาเป็นบทเพลงได้ไพเราะเช่นนี้แต่เจ้าฟังจากข้าเพียงครั้งเดียวก็สามารถทำได้อย่างยอดเยี่ยมยิ่งโตยิ่งเก่งสมกับที่ข้าวางใจ พระราชายกมือลูบศีรษะซูเจียวด้วยความรักในขณะที่พระราชมารดาเริ่มรู้สึกเป็นห่วงธิดาคนเล็กนางหายออกจากวังนานหลายวันไม่มีวี่แววว่าจะกลับเข้ามายิ่งวันเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่หัวอกคนเป็นแม่เริ่มรู้สึกไม่ดีมากขึ้นเท่านั้น ท่านพี่ให้คนออกตามหาซูเจิ้นไม่ได้หรือเพคะ ไม่ แต่ลูกเราตัวคนเดียวป่านนี้จะเป็นอย่างไรบ้างข้าทุกข์ใจนักซูลี่เปล่งวาจาขอร้องพร้อมกับน้ำตาที่เอ่อขึ้นก่อนมือหนาของพระราชาจะเข้ามาวางทาบเพื่อปลอบโยน นางไม่เคยลำบากหากออกไปแล้วพบว่าโลกภายนอกไม่สบายอย่างที่คิดนางก็จะหาทางกลับมาแต่หากเราให้ทหารออกตามหา นางก็จักได้ใจไปกันใหญ่อย่าลืมว่าซูเจิ้นถูกลี่เซียนตามใจมาตั้งแต่เด็กต้องให้นางได้เรียนรู้ชีวิตด้วยตัวเอง แต่ หยุดคิดถึงนางแล้วช่วยข้าทุ่มเทเวลาอบรมสั่งสอนซูเจียวให้ดีที่สุดอีกไม่กี่ปีจะถึงพิธีการส่งบรรณาการไปยังนครกงเหวยข้าต้องการให้ลูกของเราเป็นหนึ่งในสตรีที่ทรงคุณค่ามากที่สุด นครใหญ่เป็นนครที่รุ่งเรืองอุดมสมบูรณ์มากที่สุดพระราชวังกินพื้นที่กว้างใหญ่สุดสายตามีทหารคุ้มกันเรือนแสนตำหนักน้อยใหญ่ตั้งติดกันยาวเป็นระเบียบเรียบร้อยผู้คนถูกฝึกมาให้อยู่ในกฎไม่มีการก้าวก่ายหน้าที่ซึ่งกันและกันการที่จะได้เข้ามาอยู่ในนครแห่งนี้เป็นเรื่องยากแสนยากเพราะต้องสอบเข้าเพื่อรับราชการไม่มีการใช้เส้นสายและการแข่งขันค่อนข้างสูง ส่วนคนนอกแคว้นจะเข้ามาได้ก็ต่อเมื่อเป็นบรรณาการหรือได้รับอนุญาตจากองค์จักรพรรดิเป็นกรณีพิเศษเท่านั้นนอกเหนือจากสิทธิ์อื่นไม่มีในยามฟ้ามืดนครแห่งนี้จะสว่างดุจแสงจันทร์หากมองจากยอดเขาจะเห็นเป็นสีเหลืองนวลทั่วทั้งราชวังไม่เคยหลับไหลอีกทั้งเสียงดนตรีบรรเลงขับกล่อมตลอดเวลาเป็นนครที่ปกครองไพร่ฟ้าด้วยความยุติธรรมและสงบสุขเรื่อยมา ชายหนุ่มรูปร่างสมส่วนผิวขาวผมยาวจโรหลังนั่งชันเข่าด้วยท่าทางสุขุมสองมือหนาเปิดตำราวิชาเวทขั้น8ซึ่งเป็นระดับวิชาเวทขั้นสูงสุดดวงตากลมมีสีดำสนิทจมูกเรียวโด่งเป็นสันรับกับใบหน้ารูปไข่แต่งกายในชุดสีขาวทอด้วยไหมทองคำหายากซึ่งเป็นของบรรณาการมาจากแคว้นซีหลิวไหมทองคำถูกเลี้ยงดูจากผู้เชี่ยวชาญอย่างดีเพื่อเส้นใยสำหรับทอเป็นชุดให้กับเหล่าวงศานุวงศ์ทั้งหลาย เรียนองค์รัชทายาทพระมหาจักรพรรดิเรียกหาพระยะค่ะสายตาคมเหลือบมองพลางปลายตาคมเล็กน้อยแสงสีเหลืองจากพลังเวทวูบขึ้นที่ปลายนิ้วพร้อมยกหนังสือเล่มนั้นเลื่อนไปวางไว้ที่ตู้เก็บตำรา หากเป็นเรื่องดูตัวของเหล่าหญิงสาวเจ้าจงกลับไปแล้วทูลท่านพ่อว่าข้าไม่สบาย พระมหาจักรพรรดิได้กำชับว่าหากท่านไม่สบายก็จะส่งสาวงามมาให้เชยชมว่าแล้วเสนาบดีจึงหันกลับไปแล้วยกมือดีดนิ้ว3 ครั้งเหล่านางฟ้าแสนสวยนับสิบพากันกรูเข้ามารายล้อมองค์รัชทายาทแต่ละนางต่างอ่อนช้อยสวยงามหาที่ติไม่ได้กลิ่นหอมละมุมไปทั่วในขณะที่เหล่าหญิงสาวขยับกายเข้ามาแนบชิด พรึบองค์รัชทายาททำให้เหล่าสาวงามถูกพลังเวทดูดกลับไปยืนเคียงข้างเสนาบดีชราผู้นั้นทุกคนยืนรวมกันราวกับว่าไม่เคยได้เข้าใกล้เขาต่างฝ่ายต่างมองหน้ากันเองด้วยความฉงนใจถึงที่สุด มิมีหญิงใดงามชนะใจท่านได้เลยหรือคำถามของเสนาบดีทำให้องค์รัชทายาทผู้มากด้วยฤทธิเวทไม่กล่าวตอบคำถามเขาหันกลับไปยังตำราเวทที่อ่านค้างไว้แล้วจมลึกดำดิ่งอยู่ที่ตัวหนังสือปล่อยให้ทุกคนที่บุกเข้ามาในตำหนักต่างแยกย้ายพากันเดินออก องค์รัชทายาทใบหน้างดงามอีกทั้งกิริยาเคร่งขรึมเป็นที่หมายปองของหญิงสาวในนครใหญ่แห่งนี้แต่พวกเราผู้ถูกฝึกอบรมมาแล้วอย่างดีคัดจากหมื่นคนจนเหลือพันนับจากพันคัดจนเหลือร้อยแลเหตุใดองอรัชทายาทจึงไม่ปรายตามองพวกเรา หนึ่งในสาวงามหันไปรำพันกับเพื่อนด้วยความสิ้นหวังแม้ความเย็นชาขององค์รัชทายาทจะเป็นที่กล่าวขานกันมาช้านาน แต่เมื่อประสบพบด้วยตัวเองแล้วเขากลับลึกลับยิ่งกว่า อย่างไรได้ผลหรือไม่พระมหาจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่กล่าวถามเสนาบดีด้วยความหวังทว่าใบหน้าตอบกลับอย่างซีดเซียวแสดงเด่นชัดเป็นคำตอบแล้วว่าล้มเหลว ข้าหมดปัญญาแล้วหลายร้อยปีมานี้พวกเราพยายามหาชายาที่เหมาะสมให้กับโจอี้เฟยแต่ลูกข้ากลับปฏิเสธสิ้นแล้วเมื่อใดกันเล่าข้าจะสมดังใจพระมหาจักรพรรดิถอนหายใจพลางหันกลับไปยังแท่นประทับด้วยความท้อใจอย่างถึงที่สุด ยังพอมีเวลาอีกมากพะยะค่ะ มากแค่ไหนก็เหมือนน้อยนิดเต็มทีตลอดเวลาที่ผ่านมาลูกข้าไม่เคยมองหญิงใดหากถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนองค์จักรพรรดิข้าหมดอำนาจต้องขึ้นสู่ด้านบนลูกข้าจะดำรงอำนาจสืบต่อโดยขาดชายามิได้ ขอองค์พระมหาจักรพรรดิอย่าได้ทรงวิตกในยามนี้ข้าขอสัญญาว่าจะทำทุกทางเพื่อให้องค์รัชทายาทมีชายาเคียงคู่ให้จงได้หากยามนี้องค์รัชทายาทยังไม่ยอมมองหญิงใดเราก็แค่รอเวลาอีกประมาณ200ปีเศษเมื่อแคว้นต่างๆส่งบรรณาการมาจากต้องตามด้วยหญิงงามมากฝีมือถึงเวลานั้นองค์รัชทายาทอาจเปลี่ยนพระทัยก็เป็นได้พะยะค่ะ นั่นคือความหวังสุดท้ายของข้าแล้วท่านเสนาบดีพระมหาจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ถอนหายใจยาวเหยียดเพราะไม่ว่าจะหาสาวงามมาให้องค์รัชทายาทสักเพียงใดท่าทีเฉยเมยของโจอี้เฟยกลับทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นไม่เพียงแต่ไม่เคยเอ่ยถึงหญิงใดซ้ำยังหลีกเลี่ยงอย่างถึงที่สุดราวกับว่าเขาไม่ต้องการความรัก หลังจากสาวงามและเสนาบดีพากันเดินออกจากตำหนักองค์รัชทายาทจึงเงยหน้าพ้นตำราเวทพลางส่ายศีรษะไปมาเขาไม่คิดโทษผู้ใดเพราะเป็นคำสั่งตรงมาจากพระมหาจักรพรรดิมิมีผู้ใดปฏิเสธได้ชายหนุ่มก้มมองนิ้วมือก่อนจะรวบรวมพลังเวทระดับ7ซึ่งเป็นระดับสูงสุดที่สำเร็จในตอนนี้ ถวายบังคมองค์รัชทายาทเพคะเพียงชั่วอึดใจร่างของโจอี้เฟยก็โผล่มายังสนามสีเขียวมรกตชายหนุ่มแทรกก้าวเข้ามาระหว่างรอยต่อของสถานที่อันเกิดจากพลังเวทที่กล้าแกร่งเขาหันมองโดยรอบด้วยท่าทางสุขุมพลางยกมือขึ้นหนึ่งครั้งเป็นสัญญาณเห็นพร้องว่าเหล่าขุนนางทั้งหลายต้องพากันหลีกหนีเดินออกจากบริเวณนั้น สายตาคมแน่นิ่งทอดมองสนามกว้างยามนี้แม้ยังไม่ถึงเวลาผลัดเปลี่ยนองค์มหาจักรพรรดิก็จริงแต่วันเวลาล่วงเลยไปอย่างรวดเร็วเขาหวนนึกถึงยามเด็กมหาจักรพรรดิองค์ก่อนคือเสด็จปู่ดำรงตำแหน่งด้วยทศพิธราชธรรมปกครองแคว้นต่างๆให้อยู่ในระเบียบหากแต่วันเวลาล่วงเลยไปเหมือนหลับฝันเพียงข้ามคืนเขากลายเป็นรัชทายาทที่จะครองตำแหน่งพระมหาจักรพรรดิ สืบต่อ บัดนี้วันเวลาล่วงเลยข้าฝึกวิชาเวทมาจนถึงระดับ7อีกเพียงขั้นเดียวเท่านั้นข้าก็จะสำเร็จวิชาเวททั้งหมดหากแต่ทำอย่างไรก็มิอาจฝึกฝนสำเร็จได้ ชายหนุ่มก้มมองมือทั้งสองข้างด้วยความผิดหวังพลางกำมือแน่นเขาอยากสำเร็จวิชาเวททั้งหมดก่อนขึ้นรับตำแหน่งเป็นพระมหาจักรพรรดิองค์ต่อไป องค์รัชทายาทข้ากลับมาแล้ว ชายหนุ่มร่างสูงท่าทางน่าเกรงขามเดินเข้ามาจากด้านหลังอย่างเงียบๆพลางยกมือประสานรวมกันแสดงความเคารพท่ามกลางธรรมชาติอันแสนงดงามตัดผ่านด้วยสนามใหญ่หมู่นกน้อยและผีเสื้อบินผ่านไปมาเสมือนดินแดนแห่งสวรรค์เพียงเสียงเรียกของใครบางคนทำให้องค์รัชทายาทถอนสายตาจากเบื้องหน้าแล้วหันกลับมา หาท่านผู้เฒ่าหานตงพบหรือไม่สุรเสียงอันสุขุม กล่าวถามผู้มาเยือนอย่างราบเรียบ ข้าออกตามหามาทั่วสารทิศแล้วยังไม่มีร่องรอยใดให้ติดตามท่านผู้เฒ่าหานตงได้ องค์รัชทายาทได้ฟังจึงเบี่ยงพระพักตร์ทอดสายตาไปยังสมรกตดังเดิม เป็นอย่างที่ข้าคิดการจะพบตัวท่านผู้เฒ่ายากยิ่งกว่าสิ่งใดเช่นนั้นแล้วข้าควรทำอย่างไรวิชาเวทเหลือเพียงอีกแค่ขั้นเดียวเท่านั้นหากไม่มีผู้ชี้แนะข้าจะไม่มีวันฝึกมันสำเร็จต่อให้มีตำราบันทึกไว้มากมายสักเพียงใดก็ตาม การขึ้นรับตำแหน่งองค์พระมหาจักรพรรดิไม่จำเป็นต้องฝึกวิชาเวทจนครบ อันที่จริงแล้วไม่มีสิ่งใดต้องกังวลดูอย่างเช่นท่านพ่อสำเร็จวิชาเวทเพียงแค่ขั้นห้าเท่านั้น องค์ชายรองเจ้าเป็นน้องของข้าขอบใจที่เจ้าพยายามปลอบขวัญแต่เหนือสิ่งอื่นใดหากข้าฝึกวิชาเวทขั้น8สำเร็จเมื่อการเวลาเวียนมาบรรจบพิษของดอกเฟื่องเสียนจะไม่สามารถทำร้ายคนได้อีก เหมือนในอดีตการที่ข้ามิเคยลืมความเจ็บปวดของราษฎรแม้แต่เหล่าขุนนางแทบเอาตัวไม่รอดพิษของดอกเฟื่องเสียนไร้กาจยากแก้ได้หากมิได้แม่นางเหมยเซินในยามนั้นแคว้นกงเหวยคงถึงจุดสิ้นสุดสิ่งที่ข้ากังวลใจมากที่สุดในพื้นปฐพีนี้นอกจากแม่นางเหมยเซินแล้วไม่มีใครรู้วิธีการรักษาพิษของดอกเฟื่องเสียนอีก วิชาเวทขั้น8สามารถรักษาพิษของดอกเฟื่องเสียนได้ก็จริงแต่น้อยคนนักที่จะฝึกวิชาเวทขั้น8ได้สำเร็จรวมถึงท่านผู้เฒ่าหานตงด้วยเช่นกัน องค์ชายรองพยายามโน้มน้าวใจไม่ให้องค์รัชทายาทมุ่งหวังมากเกินไปจนอาจนำพาสู่ความผิดหวัง แม้ท่านผู้เฒ่าหานตงจะไม่สำเร็จวิชาเวทขั้น8แต่ลูกศิษย์ของท่านสำเร็จวิชาเวทขั้น8ได้นับว่าไม่ธรรมดาเหตุนี้ข้าจึงพยายามตามหาท่านผู้เฒ่าแม้จะต้องพลิกผืนฟ้าก็ตาม นั่นใคร องค์รัชทายาทตวัดหางตามองไปยังต้นท้อด้านหลังพลังเวทวูบขึ้นที่ฝ่ามือแล้วลากสิ่งต้องสงสัยออกจากต้นไม้นั้นปรากฏเป็นหญิงสาวนางหนึ่งเมื่อนางโดนจับได้จึงยืนก้มหน้าพลางทำสายตาละห้อย เจ้าเป็นใครเหตุใดจึงมาแอบฟังข้าหญิงสาวรูปโฉมงามดังเทพธิดาผมยาวดำสนิทจโรหลังเหลือบตามองทั้งสองคนอย่างกล้ากล้ากลัวกลัวหลังจากสุรเสียงของโจอี้เฟยเข้มแสดงความไม่พอใจ เหิงเย่ตอบองค์รัชทายาทไปสิว่าเจ้าแค่ต้องการนำขนมถั่วดำมาให้องค์รัชทายาทชิมเท่านั้น องค์ชายรองรีบก้าวเท้าเข้าไปหาหญิงสาวเขากลัวว่าการกระทำของนางจะทำให้องค์รัชทายาทมีรับสั่งลงโทษตามธรรมเนียมของนครใหญ่การเข้าแอบฟังราชวงศ์คุยกันเป็นสิ่งต้องห้ามและมีบทลงโทษหลายอย่างที่หนักหนาสาหัสเกินกว่าหญิงสาวตัวเล็กๆแบบเหิงเย่จะรับไหว ค่ะ นางก้มมองถาดขนมในมือแล้วทำท่าอึกอักรู้สึกประหม่าเมื่อเห็นพระพักตร์ขององค์รัชทายาทอย่างใกล้ชิดเขาวางตัวอยู่เหนือสิ่งอื่นใดไม่แปลกเลยที่เหล่าสาวงามทั้งหลายต่างถอดใจกันไปหลายคน